Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sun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 day.
ภาษาไทย
โอเคก็ได้
เอาจะเริ่มเริ่มวันจันทร์ก่อน
จันทร์
แล้วอังคารอยู่ไหนครับ
อังคาร
อ่า
พุธ
ครับ
พฤหัส
ครับ
ศุกร์
อืม
ศุกร์
อืม
เสาร์อาทิตย์
ครับ โอเค
เช้า
อ่ะ中文中文อ่ะ
星期一，星期二，星期三，星期三，星期四，星期五，星期五，星期六，星期日。
โอเค PLUTO 4 ขวบ 1 เดือนครับ
妈妈，我没修没啦，
อ่ะ
ลุง
ในท่อง7วันใน 1 สัปดาห์ครับ 3 ภาษา